โอภาสนายพาเคลียร์ไปไหนอะ
ไอ้ชา ฉันไม่เคยคิดเลยนะเว้ยว่าแกจะไม่เป็นลูกผู้ชายแบบนี้ แกทำอย่างนี้ได้ไงวะ แกออกมาจากห้องนอนผู้หญิงอีกคน และแกก็มาถามหาผู้หญิงอีกคนอย่างเงี้ยเหรอ
แกก็ไม่ใช่ลูกผู้ชายเหมือนกันอ่ะ แกมันก็แค่ไอ้ลูกหมา ทำงานมีเกียรติมีศักดิ์ศรีซะเปล่าอ่ะแต่กลับมาแย่งแฟนของคนอื่นอ่ะ
แฟนเหรอ แกอย่าเรียกเคลียร์แบบนั้นอีกนะเว้ย
ทำไมฉันจะเรียกไม่ได้เหรอ ฉันรักเคลียร์ แล้วเคลียร์ก็รักฉัน แกอยากจะรู้ไหมว่าเคลียร์ทำอะไรให้ฉันรู้อ่ะ ฉันถึงรู้ว่าเคลียร์รักฉัน
เคลียร์คิดถูกแล้วแหละที่ออกจากบ้านหลังนี้ไปอ่ะ เพราะมันทำให้ฉันรู้ว่าอะไรรู้ไหม ถึงแม้ว่าเคลียร์เนี่ยจะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆแต่อย่างน้อยเขาก็ยังมีศักดิ์ศรีมากกว่าคนอย่างแกเว้ย